แนวอันนี้ดอก สอยคอใหญ่
ผู้บ่าว ผู้บ่าว เฮาก็มาแต่โรงเรียนยังบ่ถอดชุดเลยเหรอ ทำอะไร ถ่ายคลิปเหรอ
ว่าได้อีพ่อ
อ๋อ ว่าได้พ่อ นึกว่าเฮ็ดหยัง คิดฮอดอีพ่อแล้วบ่ อีพ่อปั่นมูลแล้วเหรอบ่ อีพ่อ อีพ่อได้จักไร่ อีพ่อ มูลนั่น เฮาสิเอาเมียแล้วใด นี่ เรียนจบนี่เฮาก็เอาเมียแล้วนี่ <laughs> ก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านค่ะ ใครคิดถึงน้องบอยบ้าง ไม่ได้เห็นหน้าน้องบอยตั้งโดน <laughs> บิ๊กซี่ไปไหน บิ๊กซี่
ในเฮือน
ไหนนางงามโลกมาฮอดบ้านแล้วบ่คะ
มาแล้ว
ไสนอ
อยู่ในเฮือน
เบิ่ง ฮ้องหานางมึงดู เท้า นางเท้า อยู่ไส กลับมาบ้านแล้วบ่ โอ้ย คือบ่ได้อยู่จักเดือนหากว่า สิอยู่จักเดือน สายสโลมผู้ใดยังมาปาแจมแยงอยู่นี่ เออ บิ๊กซี่ไข่บ่ อยู่เทิงเฮือนหรืออยู่ตาราง โอ้ ชุดนี้สิอาบน้ำ มาฮอดแต่เหิง มาฮอดแต่เหิง วันนี้ไม่ได้ไปหาขายอะไรเหรอ
โอ้ นั่น ไปเข้าไปนะ
นึกว่าเฮ็ดขายของอีก ขายบ่ได้กำไร โอ้ย เขาจนเสียนให้พ่อใหญ่บ้านแหลมประกาศแล้ว
มาพากูเงินละ 50 เว้ย ได้จังไหน
ประกาศหานางเฒ่าว่าไปไสน้อ เป็นไก่งวงอีกแล้ว คันได้ออกแต่บ้านแล้วบ่เห็นด่านแดนไกล แล้วก็ไปสามมื้อสามคืน โอ้ย ก็มาหาขายของหวานแถวบ้านพวกนี่ก็เบาเอื้อ นี่ค่ะ เธอเฒ่ามีข่าวดีค่ะ
ข่าวดีอะไรคะ
ข่าวดีอะไร มี FC ส่งของปลอมมาให้ <laughs> ตั้งกล้องก่อน
อ้าว อันนี้เราเนาะ
อ้าว อะไรมื้อนี้นะ อ้าว ก็มื้ออันน่ะ เมื่อวานจ้า มีพี่ FC จำคุณคนหนึ่งได้ไหม
ที่หนึ่ง
แต่กลางคืนเธอบ่จื่อแล้วดอก เพราะว่า
ตอนนั้นเป็นจัดมีตติ้งหรือเปล่า
บ่แม่น เพิ่นคนหนึ่งที่ไปรับ
เธอนั่น
รับเจซีตอนเจซีลงอัน
เออ จำได้แล้ว
กรุงเทพฯตอนนั้นน่ะนะ
ที่เขาไปอยู่อันในบ้านอัน ตรงนี้ซานั่นนะ
ซึ่งเธออยู่อันพัทยาแล้ว
เออ เออ นั่นแหละ
เขาบอกว่าช่วงนี้เห็นเจ๊เจี๊ยบไม่ค่อยมีตังค์
ขอบคุณค่ะ
เลยฝากตังค์มาให้เจ๊เจี๊ยบจ้า
ขอบคุณนะคะ
500 บาทนะคะ ไว้ซื้อบัตรเติมเน็ตเติมเงิน เติมเงินเติมคำนะคะ จะได้ลงคลิปนะคะ แล้วก็ได้ลงคลิป เติมเงินแล้วก็ลงคลิปนะคะ
ลงคลิป
ไม่ลง
จะให้มัน
ใต้หญิงแค้วนะคะ
จะดันให้มันถึง 200
จะไม่กินไม่ใช่ก็ลงคลิปค่ะ เหนื่อยแค่ไหนก็จองคอมาถ่ายคลิปค่ะเนาะพี่น้อง
เหลืออีก 24 ชั่วโมง
นั่นดิ ก็ไปหาอำมาลาบ่อยๆ มันก็ได้เลย
วันเสาร์จะไปอัน
ไปขายของเหรอ
ไปเก็บสังขยา
สังขยา
แล้วก็สิขึ้นไปอีกมุม
สิไปขึ้นผักอีหุ่ม อยู่ไสผักอีหุ่มจ้ะ
อยู่ต้นนาง
อ๋อ มื้อนี้คือบ่เห็นนางถ่ายคลิป
มันนางไปคลิปเดียว ใจ นางอยู่เฮือนผู้เดียว
เหรอ แล้วเขาไปใส่เบิด
ไปงานศพนี่
ไปตาย
งานตาย
อ๋อ งานตกงานเต็บ นี่ก็กลับจากจะไปขายของนำบ่าวเอื้อ พี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรหาแต่เช้าว่ามากันเป็นแม่ค้าให้อีกแน่ เพิ่นว่า เราไปขายของนำเพิ่น ขายของหวานจากเกี้ยง
มีถามอัน ตับ พากันได้อันซองอันปันสว่างบ่ บ่ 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 จังดอก บ่ได้ก็ดีแล้ว
โอ้ย ก็ได้แต่ซองบรรณพวกนี่แหละ ผ้าป่ากับบันนั้นนางผือนั่นแหละ
เออ นางอำลาคือว่าบ่ได้ นางอำลาคือว่าบ่ได้
จักแล้ว
คือจังเขาบ่โทรหานาง
ก็สิฮอดคือกันนั่นแหละ ช่วงนี้
ก็เว้ากันอยู่เฮ้ย
บุญศีลกินทาน ผ้าปงผ้าป่านี่แหละ แล้วช่วงเดือนนี้กะ
ซิว
น่ะ
แน่ กูว่าบ่ได้ บ่ได้
ของฉัน ของฉันบ่ได้ <laughs> ของฉันคือบ่ได้ก็โอเคแล้ว ได้แล้วมึง
มึงเอาซะ
ไม่จ้า
ผู้ใดเอามาให้ซะบ่
เธอได้ก็รับไปจ้า
โอ้ย บุญพระเวทเพิ่นนะบ่ เออ
จังได้ก็ขอบคุณเด้อจ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่หนึ่ง คนหนึ่ง
ขอบคุณจ้า มากๆค่ะ
เพราะว่าตอนเจซีลงกรุงเทพฯครั้งแรกก็ป๊าด เพิ่นมารับพี่น้องเอ้ย
เราจึงมาถึงเนาะ
เพิ่นมารับอยู่อันเอกมัย
อ๋อ
เพราะว่าตอนลงไปนะ อันรุ่นเอ็มเนาะ เอ็มไปรับอยู่หมอชิตนะ แล้วเอ็มมาส่งอยู่อันเอกมัย แล้วอันพี่หนึ่งมารับต่อมาส่งพัทยาตี 2 ค่ะ
จำได้แล้ว จำได้อยู่ จำได้อยู่
ก็ขอบคุณ
แต่จำหน้าไม่ได้นะ จำหน้าไม่ได้ แต่จำหุ่นได้
เพราะว่ามัน มันกลางคืน มันกลางคืนนะ มันก็จำบ่ได้ พอได้เห็นเพิ่นแต่ตอนกลางคืนกันอยู่ในรถเนาะ เพิ่นก็ไปส่งจนฮอดพัทยา
ขอบคุณ
นะคะ ก็ขอบคุณที่ยังไม่ลืมนะคะ ที่ยังดูคลิปให้อยู่ ขอบคุณหลายๆ ช่วงนี้ก็คือจังซี่แหละ คือที่เห็นนี่แหละ ไปๆ มาๆ เจ้ศรีก็คือจะคลิปออกแต่บ้าน ไปออกแต่เฮือน ไปอยู่เฮือน เอฟซีก็ว่า ทำไมเจ้ศรีไม่ทำคลิปอยู่บ้านอยู่อะไรบ้าง โอ้ย มันอยู่บ่ติดดอก มันอยู่บ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่เฮือนสิเฮ็ดหยังคะ บ่มีแนวอีหลีหรอ ว่ามีแนวเฮ็ดบ่ มันก็มีดอก คันเฮาเฮ็ดแบบกล้าลงทุนกล้าอันนั้นนะ แต่ว่าเฮ็ดหยังลงทุนไปก็อย่างที่เห็นแหละ ทำมาค้าขายก็คือเห็นๆ กันแหละพี่น้องเอ้ย จนเจ้ศรีจนให้ยายนี่เซาเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดไปก็บ่ได้มีกำไร เมื่อย เมื่อย เอาไปมานั่น ขายของมา เพราะว่าไปโมะใส่ยาตัวเอง มันบ่พอแล้วก็เลย โอ๊ย อย่าซะยายนี่เอ้ย เจ้าก็ได้ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเขาให้แล้วก็อันนั้นว่า เธอเขามาปาลูกปาหลานไว้ให้อยู่ในเฮือน
จีน่าบ่ได้มาบ่
ก็มา เขาก็เมือมื้อเช้านี่ เพราะว่าเขาลงมาขายของแล้วเขาก็มาปาไว้แต่ตี 4 พุ้น
บ่เอื้อยเฮ็ดของหวานบ่
ขายหมดจ้า 40 กว่าถุงก็หมด
อันบัวลอยนะเขาเอาไป
จักแล้ว ไปหาเฮ็ดเนี่ยมันยากนะ แนวง่ายๆ
อยากกิน
และเสียไปขายนะ ขายวันเสาร์หรือเสียมาขายตลาดวันอาทิตย์ อ๋อ แต่เธอก็ต้องไปนอนแต่วันเสาร์ แต่ว่าเนาะ พูดแล้ว
แต่วันเสาร์ไปหา
ไปซอยนางเฮ็ดก็ได้ถ่ายคลิปได้ขายของ ก็ดีแล้ว ก็ดูดีกว่าอยู่แต่บ้านอุดอู้อยู่
200 200 ขึ้น
ถ้าเราไม่ถ่ายคลิปแล้วเราจะทำอะไร นั่งอยู่ซื่อๆ มันบ่ได้มีนะคะ
รายได้อะไรนะคะ
เหนื่อยนะ ทุกมื้อนี่นะว่าบ่แม่นบ่เมื่อยนะคะ เมื่อย
โอ้ บ่ได้ว่าอันถ่ายคลิปมันง่ายเนาะ ก็บ่ได้ง่าย
ก็เมื่อยนั่นแหละ
ว่าเด้อ
ถ้าบ่ถ่ายก็บ่มีรายได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เมื่อยส่ำใดก็ลุกจ่องคอมาถ่าย ซีเรียสส่ำใด อารมณ์ดี อารมณ์บ่ดีก็ลุกมาถ่าย บางเทื่อก็พยายามเลยยิ้ม
ตัดผมอยู่นะ ผมมันเกือบอันนั้นเป็น
ห้ามบ่ปล่อยยาวหรอคะ
บ่ ฉันจะเกลี่ยน เกลี่ยน มันพึ่งเด้ เกลี่ยนเลี่ยงตัวนี้เลี่ยง เลี่ยงตัวนี้ลงมาเด้
กินแต่ตีนมัน
สิให้ยามาลาดตัดให้ยามันนั่นเคินก็ดึง
โอ้ย ไปห่านเขาโลดค่ะ มื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนกว่ามื้อวานอีก เอ้า
ฮ้อนอีหลี อ้าวอีหลี
โพดโพ
อ้าวคัก อ้าวแน่ โอ้ย
มันหาบใส่กระจาดค่ะ ขายของหวาน แต่ว่ามื้อหน้า
เออ มัน
เฮ็ดข้าวปุ้นไปขาย ได้กระถามอยากกินข้าวปุ้น เฮ็ดไปขายกัน คันเฮ็ดขายคือเฮ็ดในบ้านนี่ อาจจะบ่ได้ขาย เพราะว่าบ้านเจซีนี่คนขายหลายแฮงพี่น้องตอนนี้ ของขายนี่ทางตลาดแลง
สั่งข้าวเหมา เพิ่นเหมา นางไปหาเบอร์โทรสิไปเฮ็ดข้าวเหมา มันบ่มีเบอร์โทรเขา
ต้องไปสั่งที่เขาหม่องเขาเฮ็ดหลายๆ
ไปซื้อ ซื้อแพงมันบ่ได้
โลละเท่าไหร่
โลละ 140
โลละ 140
ซื้อมาน่ะ เขามาขายมันโลละ 110 บาท
ส่ำนั้นแหละ เขามือส่วนมันเขาขาย 110
แล้วมันก็ข้าวเหมามันก็บ่นิ่ม อันนี้ข้าวเหมามันนิ่มนิ่มแล้วมันอันเหนียว
ซื้อต้นทุนผัดแพง บอกมันมาขาย ผัดบ่ได้กำไร โอ้ย ก็อยากเมื่อยได้ เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดขายอยู่ คันขายแล้วมันก็ โอ้ย แรกๆ มันก็โอเค แม่นเว้าดอก
จริงๆ นะ เอฟซีเพิ่นน่ะเหมาเบิดแล้ว เพิ่นน่ะบ่ได้อันเบิ่งอันแชท เพิ่นกลับมาเพิ่นจะเบิ่ง อีห่ามเอ้ย เพิ่นว่า กูบ่น่า
เฮาก็คันสิเฮ็ด แต่ว่าอาศัยให้แต่เอฟซีมาเหมากันเนาะ พี่น้อง <laughs> มันก็อยากอาย
ก็เหมาอยู่เด้อ
ก็แม่นอยู่ดอก เข้าใจเอฟซีเพิ่นก็อยากเห็น แล้วก็เพิ่นคันเห็นเฮาเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เหมา
ก็เหมาโลด
คือตอนยายนี่ขายของนั่นก็เพิ่นก็ซอยเหมา ให้ไปแจกจังซี่นะ เฮาก็หลายเทื่อหลายทีมันก็เนาะ แบบว่าอยากเฮ็ดแล้วก็ขายก็มันก็อันนั้นอยู่ใด
ก็ดี
ก็ดี เรื่องดีนี่มันดีเนาะ เนาะพี่น้อง ก็สิให้แต่เอะอะก็เอะอะก็ให้แต่เอฟซีเหมาช่วยอุดหนุนอยู่จังซั่นจังซี่ มันก็เฮาผู้ไปขายไปแจกนี่ก็มันได้อยู่ ถามว่าเกรงใจบ่ มันก็ต้องมีล่ะความเกรงใจนะ
วันศุกร์เนี่ยพี่จางสิมา ก็ให้ไปเจอที่บ้านบ่มีนะ
จ้า ไปเจอได้ มื้อนี้ก็สิได้โง่โค้งเต้าเมือเลยล่ะ ค่ำมืดแล้วพี่น้อง
หลายมื้อ ฮ้อน เก็บเฮือนเลย
อย่าว่าได้ไปแต่ผู้บ่ได้อาบน้ำ
บ่อาบแล้วค่ะ เก็บเฮือนเลยมันฮ้อนเลยจ้า
จ้า จังใดก็
อาบน้ำเล่นน้ำหมู่บ้านนี่น้ำ
ขอบคุณคุณหนึ่งอีกรอบก็แล้วกันเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ให้ค่าบัตรเติมเงินเจ๊เจี๊ยบมา 500 บาท จังใดก็ขอบคุณ
มากๆ นะคะ
จังใดก็เจ๊เจี๊ยบก็สู้ๆ ค่ะ ขยันลงคลิปนะคะ จะได้มีรายได้เพื่อตัวเองนะคะ
ขยันนะคะ
ถึงจะว่าไม่เพื่อใคร เธอก็เพื่อตัวของเธอเองค่ะ
ค่ะ
ถึงจะแก่แค่ไหนก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง
จ้า ติดตามมื้ออื่นก็แล้วกัน จังใดก็เป็นกำลังใจให้เธอเฒ่าด้วยค่ะ